สวัสดีนะคะ ตอนนี้อยู่ที่เมืองไทยนะคะ
This is spicy.
เริ่มต้นที่ส้มตำนะคะพี่น้อง
นัวคักนัวหลาย โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บน้ำตาไหลเลยค่ะคุณผู้ชม ทั้งเผ็ดทั้งอร่อย
Huh?
ฮะทั้งเผ็ดทั้งอร่อย Spicy and delicious. You want anything else?
Looks like that, isn't it?
That way. มื้อแรก Bangkok first night Bangkok.
Pardon?
มาเลยจ้า อาหารมื้อแรกของ 2023 นะคะ ที่กรุงเทพนะคะ นิสาสั่งมาพิเศษเลยค่ะ ผัดกระเพราเนื้อสับนะคะ เอาแบบเผ็ดๆเลยค่ะ แล้วก็มีไข่ดาวโปะมา1ฟองนะคะ เขาผัดได้อร่อยมากเลยค่ะ ที่นี่เขาผัดได้แห้งๆดี คือชอบแบบนี้ค่ะ และพอของคุณผู้ชายเขาไม่เอาเผ็ดเนาะเขาเอาแบบธรรมดา นิสาก็เอาส้มตำมาแจมด้วยนะคะ ส้มตำปูปลาร้า
This is 60 baht.
จานละ 60 บาท ก็ถือว่าไม่แพงนะคะ
Delicious.
เจ้านี้เขาตำได้นัวมากๆเลยค่ะ แบบอย่างที่เห็นนะคะขออนุญาตลุยต่อนะคะกำลังอร่อยขอบคุณที่รับชมค่ะ